แม่เข้ารายการแล้ว
อะไร อ๋อเข้าแล้วเหรอคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการโอโปปังนะคะคุณอยู่กับพี่อ้วนรีเทิร์นนะคะเป็นรายการสดทุกวันพฤหัสนะคะ บ่ายโมง 5 โมงครึ่งแล้วก็1 ทุ่มนะคะเราจะนำสินค้าที่ดีที่สุดในประเทศไทยนะคะเอามาจัดโปรให้มันปังกว่าเก่าถูกกว่าเดิมนะคะเพราะฉะนั้นรายการนี้เป็นรายการสดนะคะถ้ามีโปรโมชั่นพิเศษคุณต้องรีบโทรทันทีนะคะแล้วก็วันนี้บอกเลยนะคะว่าปัญหาเรื่องกระฝ้าจุดด่างดำเป็นปัญหาโลกแตกซึ่งประชาชนในประเทศไทยเนี่ยไม่ว่าชายหญิงนะคะ 70% ของคนในประเทศไทยเป็นกระฝ้าทุกคนแล้วก็รักษาแบบผิดวิธีมากมายหลายคนเลยทีเดียววันนี้นะคะอยู่กับน้องแยมนะคะน้องแยมมีปัญหามาปรึกษาแม่อ้วนด้วยนะคะ
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะแม่อ้วน
สวัสดีค่ะ
มันเครียดคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าหลังๆเนี่ยทำผมแสกข้างนี้ก็เลยต้องโชว์หน้าด้านนี้บ่อยๆ
ทำไมอะคะ
ก็เลยมาโฟกัสหน้าตัวเองด้านนี้ว่าอุ้ยมันเป็นปื้นดำๆแล้วไม่รู้เกี่ยวกันหรือเปล่าว่าเวลาเรานั่งรถเนี่ยข้างนี้แดดเข้า
ใช่
หนูรู้สึกว่าหน้าข้างนี้แก้มมันคล้ำขึ้นแล้วพอไปดูนะเวลาล้างหน้าเสร็จนะเหมือนฝ้ามันมาแล้วแม่หนูไปลอกฝ้าดีไหมอ่ะ
ไปลอกฝ้าก็เตรียมตัวบางคนตายเลยนะคะ
เฮ้ย
คือจะพูดให้ฟังนะวิธีการทำให้ฝ้าจางลงไปหรือหายไปจากผิวหน้าหลายคนไปลอก
ขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่ใช่
ที่เป็นขุยๆเป็นแผ่นๆออกมาอย่างนั้นบอกเลยว่าทางการแพทย์ไม่ยอมรับเลยนะคะเพราะว่า
ค่ะ เอาเหรอ
มันเป็นการแพทย์ทั่วโลกนะไม่ยอมรับนะคะบางทีมันลอกเสร็จปุ๊บเนี่ยมันมีสะเก็ดเลือดนิดๆมันอาจจะติดเชื้อในกระแสเลือด
จริงเหรอ อ๋อเหรอ
แล้วก็ตายจากการลอกฝ้า
อ่ะแล้วการเลเซอร์อะค่ะ
การเลเซอร์บางคนนะคะบอกเลยว่าบางคนนะคะเป็นฝ้าน้อยๆนะคะ
อือหือ อืม
พอไปทำเลเซอร์เนี่ย
ค่ะ
ปรากฏว่ามันไปกระตุกฝ้าขึ้นมาให้เป็นแผ่นดูน่าเกลียดกว่าเก่าอีก
ว้าย
บางคนก็ไปใช้ไฮโดรควิโนนนะคะไฮโดรควิโนนลอกฝ้าลอกผิวหน้าแล้วก็บอกเลยว่ากลายเป็นฝ้าถาวรมาแบบว่าเยอะมากในประเทศไทยแล้วก็วันนี้นะคะ
อ๋อ ค่ะ
เคลียร์ฝ้าหน้าจางใสนะคะด้วยเมล่าครีมของยันฮีนะคะมีโปรพิเศษจริงๆค่ะ
อ่ะฮะ อ่ะงั้นมาขอดูโปรพิเศษกันก่อนเลยก็แล้วกันนะคุณผู้ชมอันนี้หน้าที่แยมเองอะปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ใช่ยันฮีมานะแยมไม่กล้าใช้เหมือนกันแต่วันนี้เป็นครีมที่เขาบอกว่าเคลียร์ฝ้าหน้าเด้งใน14 วันของโรงพยาบาลยันฮีเองสูตรของเขาเองลิขสิทธิ์ของเขาเองจัดมาให้คุณผู้ชมแบบไม่ต้องซื้อทีละหลอด2หลอดนะคะวันนี้ได้ไปเลยตัวเคลียร์ฝ้า4หลอดด้วยกันและเขาแถมฟรีเฉพาะรายการแม่อ้วนนะคะเป็นวิตามินซีเซรั่มแบบนี้อีก4หลอดเช่นกันคุณผู้ชมได้ไปเลยซื้อ4ฟรี4แบบนี้ในราคาเพียงแค่ 990 บาทเท่านั้นค่ะ แต่ให้รีบโทรเพราะนี่คือรายการสดโอโปรปัง 30 นาทีต้องโทรตอนนี้เท่านั้น 028179999 แต่แม่อ้วนขาบอกเลยว่าปกติเนี่ยในช่องเราขายดีมากๆเลยนะครีมยันฮีเนี่ยแต่โปรนี้ดีที่สุดเฉพาะรายการแม่อ้วนเลย
ค่ะ แน่นอนคุณต้องรีบโทรจริงๆนะคะเพราะว่าตัวครีมทาฝ้าตัวนี้พี่บอกว่าส่วนผสมสำคัญก็คือตัว transamin นะคะหรือว่า tranexamic acid
เหรอคะ อืม
ตัวนี้มันเป็นตัวที่สามารถกำจัดฝ้าได้นะคะแล้วก็บอกเลยว่าวงการแพทย์ผิวหนังทั่วโลกยอมรับแล้วก็ตัวยันฮีเมล่าครีมตัวนี้บอกเลยนะคะว่า
ค่ะ ค่ะ
ขายดีที่สุดในเอเชียเลยนะคะตัวนี้คือครีมตัวนี้นะคะ
โอ้โห
ตัวยาเนี่ยเวลาเราทาเข้าไปเสร็จปุ๊บมันสามารถทำให้กระฝ้าจุดด่างดำมาจางลงได้ภายใน14วัน
ค่ะ โอ้
คือตัวนี้มันเป็นตัวที่วงการแพทย์ทั่วโลกใช้ตัวนี้นะคะแต่ว่าครีมยันฮีที่ขายกันเกลื่อน
อือฮึ
ถนนขายข้างทางขายเป็นตลับเป็นอะไรพวกนี้คือเอาชื่อของโรงพยาบาลยันฮีมาแอบอ้าง
ใช่เป็นตลับเป็นตลับ ค่ะ อ้าวมันไม่ใช่ของโรงพยาบาลใช่ไหมคะ
มันไม่ใช่ค่ะของโรงพยาบาลยันฮีต้องเมล่าครีมตัวนี้เท่านั้นเพราะว่า
ว้าย หลอดนี้นะหลอดนี้
คำว่าโรงพยาบาลยันฮีนะถือว่าเป็นโรงพยาบาลที่เกี่ยวกับเรื่องความงามแล้วก็ผิวหนังเนี่ยบอกเลยนะว่ามันมีมามากกว่าหลายสิบปีแล้วนะตัวนี้
ค่ะ อ่ะนี่
เพราะฉะนั้นนะถ้าเกิดว่าใครอยากได้ครีม
ค่ะ
ลดกระฝ้าจุดด่างดำภายใน 14 วันแล้วก็ไม่ลอกไม่แสบไม่แดง
อือหือ ค่ะ อือหือ
คุณต้องรีบโทรตอนนี้นะคะที่ 029178888 เลยนะคะ
ค่ะ อ๋อ 8179999อ่ะเบอร์อยู่ด้านล่างแล้วคุณผู้ชม
8179999นะคะ
เอาอย่างนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของมาตรฐานโรงพยาบาลและชื่อเสียงของโรงพยาบาลยันฮีคือที่นี่นะคะที่กรุงเทพเนี่ยนะคะคุณผู้ชมยังต้องยกขึ้นมาอ่านแหละเขาบอกว่าโรงพยาบาลเนี้ยเป็นโรงพยาบาลเพื่อสุขภาพและความงามชื่อดังที่คนไทยรู้จักยาวนาน
ทั่วโลกค่ะ
ขึ้นแท่น top five โรงพยาบาลที่ดีที่สุดในกรุงเทพยังไม่พอเขาจัดอันดับให้โดยเว็บไซต์ชื่อดัง
ค่ะ
The Tiger นะคะได้รับรางวัล Reader Digest Gold Award ว่าเป็นโรงพยาบาลที่น่าเชื่อถือที่สุดในเอเชียแบบที่แม่อ้วนบอกเมื่อกี้เลยอะ
ก็มันขายดีที่สุดนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยโรงพยาบาลยันฮีเนี่ยมันชื่อดังอยู่แล้วนะไม่ว่าใครที่อยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ทั่วทุกมุมโลก
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม
นะคะก็จะต้องคิดถึงยันฮีนะคะแล้วก็ย้ำโปรอีกนิดนึงใครอยากกระฝ้าจางภายใน 14 วันนะคะต้องรีบโทรกับโปรโมชั่นนี้เลยนะคะ
ได้ ค่ะอือ ใช่คุณผู้ชมยังบอกเลยว่าเดี๋ยวเราจะออกเบรกโฆษณาเพื่อให้คุณผู้ชมโทรศัพท์เข้ามา 028179999 และต้องโทรตอนเบรกเพราะว่าวันนี้คุณได้ของแท้จากโรงพยาบาลยันฮีนะคะนี่เขาเขียนไว้หน้ากล่องเลยว่าฝ้าจางใน 14 วันได้อันนี้ไป 4 หลอดและในรายการแม่อ้วนแถมฟรีทันทีวิตามินซีจากโรงพยาบาลยันฮีเป็นเซรั่มอีก 4 หลอดเพราะฉะนั้นวันนี้ซื้อ 4 ฟรี 4 และจ่ายแค่ 990 บาทเพราะฉะนั้นโทรตอนนี้ค่ะ 028179999 ค่ะ
มีปัญหาเรื่องฝ้า เชิญมาปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังที่โรงพยาบาลยันฮี ยันฮีเมลาครีม ผลิตภัณฑ์ทาฝ้า ช่วยให้ฝ้าแลดูจางลง เห็นผลอย่างชัดเจนและมั่นใจ พร้อมช่วยบำรุงผิวให้ดูกระจ่างใส เป็นฝ้าใช้ยันฮีเมลาครีม
เบรกแล้วคุณผู้ชมต้องโทรตอนนี้แหละค่ะหยิบโทรศัพท์เลยหยิบมือถือเลยนะคะวันนี้สั่งได้เลยเอาครีมเคลียร์ฝ้าจางใน 14 วันเพราะอันนี้เป็นสูตรเฉพาะของโรงพยาบาลสุขภาพและความงามยันฮีที่คุณผู้ชมบอกอุ้ยอยากจะเข้าโรงพยาบาลนี้จังฉันจะได้ไปทำสวยวันนี้อยู่จังหวัดอะไรก็โทรสั่งซื้อได้ของแท้แน่นอนจากโรงพยาบาลยันฮีจริงๆนะคะได้ไปเลยครีมที่เขาบอกว่าเป็นเมล่าครีมสำหรับเคลียร์ฝ้าให้หน้าใสเนี่ย4หลอดค่ะรับไปเลย4หลอดแต่ถ้าซื้อในรายการของโอโปรปังของแม่อ้วนนะคะได้ของแถมฟรีอีก4หลอดจากโรงพยาบาลยันฮีเป็นเซรั่มวิตามินซีหน้าใสอีก4หลอดเอาไปใช้คู่กันนะคุณผู้ชมไม่ต้องซื้อเพิ่มจ่ายแค่990 บาทรับทั้งหมดนี้ไปเลยโทรเลยค่ะ 028179999 ค่ะ
โชว์ของ
มาค่ะคุณผู้ชมโทรกันและสายกระหน่ำตอนนี้นะใจเย็นๆนิดหนึ่งคุณเรารับสายคุณอยู่วันนี้ให้คุณรีบสั่งเถอะเพราะรายการของแม่อ้วนตอนนี้เข้าไปประมาณ10 นาทีแล้วเราเหลืออีก20 นาทีให้คุณโทรศัพท์กันค่ะ
แน่นอนนะคะหลายคนถามถึงสาเหตุของการเป็นฝ้าคือหลายบอกเลยนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นกินเหล้าสูบบุหรี่นะคะนอนน้อยนะคะเป็นฝ้ากรรมพันธุ์
เหรอ เกี่ยวหมดเลย เหรอ
นะคะเป็นฝ้าเกี่ยวกับเรื่องฮอร์โมนเป็นฝ้าเกี่ยวกับเรื่องแดดเรื่องลม
ค่ะ อ๋อ
คือมันมีสาเหตุของการเป็นฝ้าหมดแล้วก็บอกว่าครีมเคลียร์ฝ้าตัวนี้นะคะเคลียร์ฝ้าหน้าจาง
ค่ะ อืม
ฝ้าจางใน14 วันตัวนี้คือไม่เฉพาะคนที่เป็นฝ้าแล้วนะคะ
ค่ะ อือหือ
คนที่อยู่ในความเสี่ยงของการเป็นฝ้าเช่นคนเจอแดดอยู่ตลอดหรือว่าพ่อแม่พี่น้องของเราเนี่ยเป็นกระเป็นฝ้าเราต้องรีบทาเพราะว่ามันเป็นครีมป้องกันกระฝ้าจุดด่างดำ
เหรอ อ๋อเหรอคะ
แล้วก็หลายคนบอกเลยนะคะว่าหลายคนบอกว่าพี่อ้วน14
ค่ะ
วันเลยเหรอบางคนพี่กล้าพูดเลยนะว่า
ว่า
ไม่ถึง14 วัน 7 วันเนี่ยฝ้าจางลง
จริงเหรอพี่อ้วนทำได้ยังไงอะ
คือ 14 วันเนี่ยบอกเลยว่ามันคือรวมๆนะคะเพราะว่าตัวนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่ของโรงพยาบาลยันยีนะคะโดยืการนำทันสมีนตัวนี้ขึ้นมาเข้าไปบรรจุอยู่ในหลอดนี้เพื่อเคลียร์ฝ้าแบบปลอดภัยเลยนะคะ
ค่ะ อ๋อ อ ม ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม
คือหลายๆคนอาจจะพวกเวลาไปทาฝ้าแล้วเห็นไหมว่าหน้ามันจะแดง
ค่ะ อ๋อใช
เพราะว่า
่
หน้ามันจะแดงหน้ามันจะบางหน้ามันจะแสบแล้วพวกนี้นะ
บาง ค่ะ
พอเจอแสงแดดเจอแสงไฟเจอแสงโทรศัพท์พวกนี้นะฝ้ามันจะกลับมาหนักกว่าเก่ามากๆไม่ได
เป็นไงคะเป็น ค่ะ เขาบอกออกแดดไม่ได้เลยนะถ้าไปเลเซอร์มา
้ ใช
แต่อันนี้เราแค่ทาจริงๆเหรอคะแม่
่ ทาอย่างนี้คือตัวเคลียร์ฝ้าตัวนี้ทากลางคืนอย่างเดียวนะคะแล้วก็บอกว่า
อ๋อ
คุณนับวันเลยนะคะ 7 6 5 4 3 2 1 สวยเลยนะคะ7วันคุณรู้สึกได้เลยว่าสวย
อุ๊ยเนื้อดีจังเลย ซึมหมดเลย
ซึมค่ะ
เนื้อดีมากรู้สึกน่าใช้แล้วก็ทำให้ผิวเรารู้สึกสุขภาพดีด้วยนะ
ใช่แล้วเทคโนโลยีของเขาตัวนี้นะคะตรงไหนที่เป็นกระฝ้านะคะมันจะทำงาน3เท่าตรงไหนที่เป็นผิวปกติไม่มีกระฝ้านะคะมันจะทำงานให้ผิวเนี่ยกระจ่างใสเป็นปกติเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ เหรอ ค่ะ อ๋อ เหรอคะ
เวลาใช้ตัวเคลียร์ฝ้าของยันฮีแล้ว
ค่ะ อืม
พอใช้เสร็จแล้วเนี่ย
อือหือ
สังเกตได้เลยว่าสีผิวเนี่ยมันจะสม่ำเสมอแล้วก็กระฝ้าเนี่ยมันจะจางลงจางลงจางลงบอกเลยว่า
อืม ค่ะ โอ้
นับวันรอความสวยได้เลย7วัน6วัน5วัน4วัน3วัน2วัน1วันสวยทันทีค่ะ
14 วันรู้เรื่องนี่คือของโรงพยาบาลยันฮีลิขสิทธิ์ของเขานะคะถ้าคุณทาหลอดนี้ไปลองถ่ายรูปแล้วทำแบบที่แม่อ้วนบอกว่านับวันรอกันเขาบอกว่าปัญหาฝ้ากระนะถ้าใครเป็นฝ้ากระบริเวณที่เป็นเนี่ยจะค่อยๆจางลงอันนี้ดูนะก่อนใช้หลังใช้เห็นไหมรู้สึกเลยนะว่าอุ้ยคนละคนเลยอะ
ใช่
หน้ากระจ่างใสแต่ถ้าเป็นจุดด่างดำแบบนี้คนเริ่มเป็นกันเยอะคือเป็นกระจุกแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
ก็จางลงนะคะขยันทาหน่อยหายไปเลยแล้วคนที่หน้าหมองคล้ำเหมือนแยมรู้สึกแบบอยากให้มันขาวขึ้นน่ะอยากให้หน้าใสขึ้นมันก็จะหน้าใสขึ้น
มันจะป้องกันด้วยหน้ากระจ่างใสขาวใสขึ้นเปล่งปลั่งเป็นธรรมชาติแล้วก็ป้องกันกระฝ้าจุดด่างดำด้วยนะคะแล้วก็
อ๋อ เลิศอ่ะ
คนที่ใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องบอกเลยว่าพี่บอกเลยว่า14วันเนี่ยจะไม่มีใครบอกว่าโอ๊ยฝ้าไม่จางยังไม่มีผลลัพธ์แบบนี้ออกมาเลยนะ
ค่ะ อืม ค่ะ อือ ค่ะอ๋อคือเห็น่ผลกันหมดแต่ต้องยอมรับนะคะว่าต้องเป็นสูตรของโรงพยาบาลเท่านั้นแต่ว่าในวันนี้สูตรที่เขาให้มาเนี่ยคือเขาให้อันนี้เคลียร์ฝ้า
ใช ค่ะ
แล้วเขาก็ให้ใช้คู่กับอันนี้คือวิตามินซีที่ทำให้หน้าใสเราใช้อะไรก่อนคะ
วิตามินซีกับตัวเคลียร์ฝ้าเนี่ยทาเคลียร์ฝ้าก่อนหรือวิตามินซีก่อนก็ได้นะคะเพราะว่ามันจะเป็นการทำงานผสมผสานกัน
ค่ะ อ๋อ อ๋อเหรอคะ โอ้
แต่หลักๆพี่อ้วนก็อยากจะให้ใช้ตัวเคลียร์ฝ้าก่อนเพราะว่าตัวนี้จะซึมเข้าไปลึกถึงชั้นใต้ผิวแล้วก็
อืม อ๋อเหรอคะ
ไปปรับปรุงนะคะต่อมสร้างเม็ดสีเมลานินให้ทำงานแบบถูกปกติมันผิดปกติมานานแล้วก็ตัววิตามินซีตัวนี้นะถ้าทาตอนเช้าเนี่ยมันจะทำให้ผิวพรรณของเรานะเปล่งปลั่งกระจ่างใสแน่นอนแล้วก็สมมติเราจะไปกินส้มกินของเปรี้ยวกินวิตามินซีเนี่ยบางทีมันใสไม่ทันหน้าเราอะ
ค่ะ อืม อืม <laughs> ค่ะ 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 อ่ะฮะ เราต้องกินกี่โลก็ไม่รู้เนาะ <laughs> ค่ะ
ใช่คนไทยอะชอบหน้าใสเร็วๆกระฝ้าจางเร็วๆ
ใช่ ค่ะ
มันก็เลยไปใช้ผิดวิธีกันเยอะเลยบอกเลยนะครับว่าตอนนี้ออกไปแล้ว 39เซต
อ๋อ 39 เซตคุณผู้ชมรีบๆนะคะย้ำว่าวันนี้ของแท้ซะด้วยอย่างที่แม่อ้วนบอกว่าเรารู้จักครีมยันฮีกันมาเยอะมากเลยแต่ในฐานะครีมตลับก็มีเพราะว่าอย่างแยมเนี่ยไม่เคยขับรถไปเองที่โรงพยาบาลยันฮีเลยแม้แต่ครั้งเดียวเราก็จะเจอแต่ครีมตลับที่ชื่อว่าครีมยันฮี
ใช่ พวกนั้นนะแอบอ้างโรงพยาบาล
หรอเสียใจ
คือแอบอ้างโรงคือถ้าเกิดสมมติว่าโรงพยาบาลพวกแกคิดดูนะว่าถ้าเกิดว่าเป็นโรงพยาบาลยันฮีเขาจะไปวางขายตามท้องตลาดทั่วๆไปไหมล่ะแต่นี่มันพวกนั้นนะบอกเลยว่า
ค่ะ นั่นน่ะสิหนูก็คิดอย่างนั้น ค่ะ
เขาเรียกว่าทานสมีนล้วนๆเลยนะพวกนั้นน่ะ
หรอ
คือพอใช้เป็นประจำเสร็จปุ๊บมันจะเป็นฝ้าถาวร
ค่ะ นี่ไงคุณผู้ชมต้องอย่างนี้ต้องพูดอย่างนี้เราอ่านกันทุกวันเราดูทีวีกันทุกปีปีละครั้งอย.จะออกมาเตือนแม่จะขึ้นแล้วก็คาดหน้าคนที่เสียโฉมแบบนี้นะเพราะเขาซื้อครีมประเภทที่ลอกฝ้าให้หน้าบางแล้วผิวอ่อนแอและเป็นแบบนี้คือเสียโฉมเลยนะคะนี่คืออันตรายจากเครื่องสำอางผิดกฎหมาย
นี่ไง มันเสียโฉมจริงๆพวกนี้นะคะแล้วก็หลายๆคนก็แบบว่าพี่อ้วนแล้วยันฮีแพงไหมพี่บอกเลยว่าจริงๆนะมันก็ไม่ได้ถูกเลยนะแต่ว่าวันนี้พี่อ้วนจัดเซตแบบขายถูกจริงๆ
ค่ะค่ะ เนาะ ค่ะ อืม
ขายถูกจริงๆนะคะวันนี้คืออยากให้คนไทยหน้าสวยหน้าใสด้วยแล้วก็เป็นโปรโมชั่นตอนนี้เราก็รู้อยู่นะคะว่าเหตุการณ์บ้านเมืองเราเนาะโควิดบ้างอะไรว่างจริงๆแล้วเนี่ย
อือฮึ ค่ะ ใช่ อือฮึ เนาะ ค่ะ
หลอดนี้จริงๆหลอดนึงเนี่ย
อืม
ตัวหลอดเนี้ยขายหลอดเดียวก็ได้990แล้วนะแต่วันนี้ได้ถึง4หลอดแล้วก็วิตามินซีอีก4หลอดด้วย
ใช่ เพราะฉะนั้นอย่ารอจนจบท้ายรายการอาจจะไม่เหลือถึงคุณผู้ชมอันนี้ออกไปหลายสิบสายแล้วนะคะวันนี้ไม่ได้แค่ตัวเคลียร์ฝ้า14 วันเท่านั้นแต่รายการพี่อ้วนเนี่ยให้ไปเลย4หลอดแล้วก็ยังแถมวิตามินซีไปใช้คู่กันนะคะอันนี้ทาได้เช้าเย็นเลยนะคุณผู้ชมเซตนี้ให้ไปเลยซื้อ4แถม4ใช้ได้เกือบ4 เดือนเลยแม่อ้วน
ใช้ได้4 เดือนแน่นอนแล้วก็บอกว่า990เนี่ยไม่ต้องไปทำไม่ต้องเดินทางขับรถไปหาหมอไปทำเลเซอร์ไปทรีทเมนต์ไปนวดหน้าไม่ต้องอะไรเลยอยู่กับบ้านล้างหน้าให้สะอาดนะคะกลางคืนทาด้วยครีมเคลียร์ฝ้า
ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ
ตอนเช้าทาวิตามินซีกลางคืนทาเคลียร์ฝ้าทาวิตามินซีแค่นั้นเองแล้วก็บอกว่า4เดือนนี้มันจะเป็น4เดือนที่หลายหลายคนที่ซื้อไปเซตเดียวจะบอกว่าแม่มีอีกไหมมีอีกไหมหนูรู้อย่างนี้หนูน่าจะตุนแล้ว
อ๋ อ อือหือ อือหือ ค่ะ อ๋อ
คือทุกคนจริงๆแล้วอยากให้ตุนเลยด้วยนะครับเพราะว่ามันคือของดีจริงๆเนาะ
<laughs> เพราะฉะนั้น อย่าให้เสียใจเนาะ ใช่เดี๋ยวก็หมดเดี๋ยวก็หมดพอไปดูในเว็บไซต์เดี๋ยวก็หมดคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นถ้าอยากได้เลยเอาแบบโทรวันนี้พรุ่งนี้ออกไปส่งเลยเนี่ยโทรเลยค่ะ 028179999 ค่ะ
ปกติแล้วเป็นคนผิวแพ้ง่ายอะค่ะ แล้วก็เหมือนใช้อะไรก็แบบแพ้ไปหมดเลย ก็สิวขึ้นง่ายมาก ผิวหน้าเราก็ดูแบบหมองคล้ำอย่างเงี้ยค่ะ เคยใช้ผลิตภัณฑ์นะคะมาหลายยี่ห้อมาก คือใช้แล้วผิวหน้ามันก็ไม่ดีขึ้นนะคะ ก็ไปเจอผลิตภัณฑ์ของตัวโรงพยาบาลยันฮีค่ะ เราใช้ได้ประมาณ 1 เดือนแล้วอะค่ะ ก็มีความรู้สึกว่าผิวหน้าเราอะค่ะ มันดีขึ้น สิวลดลงแล้วก็พวกรอยจุดด่างดำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูจางลงเรื่อยๆ รู้สึกประทับใจอะค่ะ แล้วก็คิดว่าจะใช้ตัวผลิตภัณฑ์ของตัวโรงพยาบาลยันฮีเนี่ยค่ะ ใช้ต่อไปเรื่อยๆเลย
มีปัญหาเรื่องฝ้ากระค่ะ สมัยวัยรุ่นหน้าใสมาก ไม่มีปัญหาอะไร พอมีลูกฝ้ากระก็ตามมาค่ะ คิดที่จะไปทำเลเซอร์ก็กลัวเจ็บ ใช้ครีมมาหลายตัวแล้ว ก็ไม่หาย ลูกสาวก็แนะนำว่าให้ไปใช้ครีมของยันฮี ยันฮีเขามีชื่อเสียงเรื่องความสวยงามอยู่แล้ว เราก็เลยมั่นใจ พอลองใช้ไปหนึ่งหลอด ผิวหน้าก็ดูดีขึ้น รอยฝ้ากระก็จางลง ผิวหน้าก็กระจ่างใสขึ้น ใช้แล้วชอบค่ะ
โทรได้เลยค่ะคุณผู้ชมนี่คือรายการสดนะคะเรามีเจ้าหน้าที่รอรับสายคุณอยู่เดี๋ยวนี้เลยโทรให้ทันตอนนี้เพราะว่ารายการนี้โอโปรปังเป็นรายการของแม่อ้วนที่ออกอากาศสดและจะไม่ออกอากาศซ้ำนะวันนี้จัดโปรโมชั่นมาให้คือครีมเคลียร์ฝ้าใน14วันของโรงพยาบาลยันฮีที่คุณรู้จักกันดีชื่อเสียงเขาทั่วประเทศไทยอยากได้ไม่ต้องขับรถไปโรงพยาบาลค่ะคุณสมสั่งได้จากรายการนี้เพราะโปรโมชั่นพิเศษอยู่ที่รายการนี้แล้วซื้อครีมเคลียร์ฝ้า4หลอดปกติจ่ายแพงมากวันนี้นะคะซื้อ4ฟรีอีก4กับวิตามินซีจากโรงพยาบาลยันฮีเช่นกันในราคาแค่990 บาทใช้ได้นาน4เดือนโทรเลยค่ะ
ลองของ ใครที่ไม่อยากมีฝ้าต้องรีบๆเลยนะคะรีบโทรเลยนะคะตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอบอกเลยว่า
ค่ะ ใช่
วันนี้เป็นราคาพิเศษจริงๆนะคะใช้ได้4เดือนเลยนะตัวนี้
ค่ะ อืม
990แล้วก็ไม่ต้องขับรถไปทำเลเซอร์
ค่ะ
ไม่ต้องไปเปลืองตังค่าน้ำมันรถอยู่ที่บ้านบอกเลยว่าดูแลฝ้ารถฝ้าภายใน14วันอย่างปลอดภัยแล้วก็ประหยัดมากๆด้วย
อือหือ ค่ะ จริง ถูกถ้าพูดถึงเรื่องของความปลอดภัยใครๆก็ยึดถือโรงพยาบาลไว้ก่อน
ใช่
แบบบางทีคลินิกที่เปิดใกล้บ้านเนี่ยเราก็ไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่ว่าประสบการณ์จะเป็นยังไงคุณหมอจากที่ไหนแต่ถ้าเป็นโรงพยาบาลเนี่ยเราเชื่อถือเนาะ
จะเล่าให้ฟัง
เป็นไงคะ
คือมันก็มีบางคลินิกนะไม่ใช่ทุกคลินิกนะคะเขาก็จะเอาตัวทาสมีนพวกนี้มาเป็นยารักษาโรคปรุงเพื่อเป็นคนไข้เฉพาะตัวเป็นยารักษาโรค
ใช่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 ค่ะ ที่เขาดูแล
ใช่แต่ว่าคุณหมอจะต้องเป็นคนจ่ายเท่านั้นแล้วก็
ค่ะ อ๋อ
เขาจะต้องควบคุมเลยว่าใส่ได้กี่มิลลิกรัม
เหรอคะ
แล้วจะต้องใส่เท่าไหร่อะไรเท่าไหร่มันถึงจะปลอดภัยแต่จริงๆแล้วเนี่ยบางคลินิกที่ไม่ได้มาตรฐานบางทีคุณหมอไม่อยู่
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม
มีแต่หมอมาแขวนป้ายมันก็กลายเป็นใครก็ไม่รู้มานั่งขายครีม
อืม ค่ะ แล้วเหมือนขายเป็นชุดชุดให้เราอะเนาะ
ขายเป็นเท่าไหร่เราก็ไม่รู้ว่าเช็ดก่อนลอกก่อนอะไร
โอ้ ค่ะ อ่ะฮะ
บางทีมันหน้าพังแล้วก็ไม่ได้รับรองจากคุณหมอจริงๆแต่ว่า
อืม ค่ะ
อันนี้คือโรงพยาบาลยันฮีที่มีชื่อเสียงแล้วก็บอกเลยว่ามันปลอดภัยจริงๆ
เนี่ย ค่ะ อ๋อถ้าพูดถึงการตรวจสอบมาตรฐานแล้วก็อาการอนุญาตนะคะคุณผู้ชมเรามั่นใจได้ว่านี่คือโรงพยาบาลนะคะมีเรียกว่าปลอดภัยมีเลขจดแจ้งอย.สามารถตรวจสอบได้ว่าในกล่องของผลิตภัณฑ์ที่คุณได้ไปเนี่ยมีเลขอย.จดแจ้งอย่างชัดเจนมีสำนักงานเขาควบคุมดูแลอยู่เพราะนี่คือโรงพยาบาล
นะคะตัวนี้ ใช่ค่ะ
เนาะถ้าไม่มีผลทดสอบจริงๆเนี่ยเขาจะไม่ได้แบบนี้มาและป้ายแบบนี้อยู่ที่กล่องนะคะคุณผู้ชมสามารถตรวจสอบเลขอย.ได้เลย
ใช่
ม
แน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นปัญหาเรื่องกระฝ้าจุดด่างดำมันจะไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับพวกคุณอีกแล้วถ้าคุณใช้ตัวครีมเคลียร์ฝ้าของยันฮีภายใน
ค่ะ อืม ค่ะ
14 วันนะคะแล้วก็วิธีการใช้ก็บอกเลยนะว่าไม่ต้องทำอะไรละมากมายเลยนะคะ
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
ทาหน้าให้สะอาดนะคะทาครีมทาฝ้าเคลียร์ฝ้านะคะแล้วก็ทาวิตามินซีบางๆลงไปตอนกลางคืนนะคะส่วนตอนเช้าใช้วิตามินซีอย่างเดียวผิวหน้าของคุณก็จะเปล่งปลั่งกระจ่างใสนะคะแล้วก็
อืม ค่ะ อือฮึ ค่ะ อืม
ตัวนี้ส่วนผสมเนี่ยนะคะอยู่ในความควบคุมของแพทย์แบบปลอดภัยแน่นอนไม่ต้องกลัวว่าใช้แล้วจะ
ค่ะ อ๋อ
Okay.
บางจะลอกจะแสบจะแดง
ค่ะ อ๋อ
หยุดใช้แล้วมันจะกลับมาดำกว่าเดิมหรือว่าเป็นโรคฝ้าถาวรเป็นด่างขาวไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อฮะ อ๋อคืออ่อนโยนในระดับที่โรงพยาบาลดูแลแล้วก็ควบคุมเองเพราะฉะนั้นคุณสามารถใช้ได้ทั้งเช้าแล้วก็เย็นเพราะบางคนก็บอกว่าวิตามินซีเนี่ยเขาไม่แนะนำให้ทาตอนเช้านะมันจะแบบว่าทำให้รับแสงแล้วก็ทำให้หน้าบางหน้าจางหรือว่าหมองคล้ำขึ้นแต่เนี่ยเป็นสูตรเฉพาะของโรงพยาบาลยันฮีที่ปกติแล้วเนี่ยสาวๆเนี่ยเขาต้องขับรถเข้าโรงพยาบาลไปทำทรีทเมนต์เลยนะแต่วันนี้เป็นแบบอ่อนโยนออกแบบมาให้ใช้ได้ที่บ้านเลยหน้ากระจกคุณเลยค่ะเช้าก่อนแต่งหน้าใช่ไหมคะแม่อ้วนแล้วก็กลางคืนก่อนนอนก็ควรทาด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ แน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นใครมีปัญหาเรื่องหน้าไม่ใสนะคะ
อืม
มีกระฝ้าจุดด่างดำ
ค่ะอือหือ
ทำยังไงก็ไม่หายอะไรก็ทำไม่ได้นะคะแต่ยันฮีทำได้นะคะเพราะฉะนั้นคุณต้องรีบโทรนะคะที่เบอร์หน้าจอเลย02นะคะ
ค่ะอือหือ ใช่ ค่ะ อ๋อ
8179999กับโปรพิเศษมากๆแล้วก็ตัวนี้เนี่ย
ค่ะ ใช่
นอกจากลดกระแล้วนะคะนอกจากลดฝ้าเคลียร์ฝ้าภายใน
อืม
14 วันแล้วจะทำให้ผิวของเรานะเปล่งปลั่งกระจ่างใสขึ้นนะคะบอกเลยว่าหลายๆคนเนี่ยไม่ต้องรอถึง
ค่ะ เนาะค่ะ
14 วันนะคะพี่บอกเลยว่าปกติทั่วๆไปแล้วนะเกินครึ่งเนี่ย7
ใช่ ค่ะ
วันจะรู้สึกได้เลยว่ามันกระจ่างใสขึ้น
เนี่ยเหรอ
ใช
โอ้ย่สวยเลยอะคือในคนเนี่ยก็จะกังวลอยู่แหละมีสิวมีสีผิวไม่สม่ำเสมอมีฝ้า มีกระจุกของกระฝ้าจุดด่างดำมันไม่สวยมันต้องแต่งหน้ากลบ
บางทีพวกรอยสิวต่างๆนะคะคือถ้ารอยสิวเนี่ยพี่บอกว่าเพียงไม่กี่วันเท่านั้นนะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ถ้าฝ้า 14 วันนะรอยสิวรอยสิวรอยดำจากการบีบสิวนะคุณรีบใช้เลย
ค่ะ ค่ะ ถือว่า กระจอกมากเลยใช่ไหม
เรื่องเล็กนะพี่ประติ๋วมาก
นี่ไง แม่อ้วนเขาเขียนไว้เลยนะว่าผลการทดสอบของเขาเนี่ย 95% ของวิตามินซีนี่นะคะคนที่ใช้เนี่ยนะพึงพอใจผิวกระจ่างใสขึ้นเนี่ยอันเนี้ยคุณได้ฟรีปกติคุณต้องไปซื้อแยกนะคะแต่วันนี้รายการโอโปรปังจัดมาให้เลยครีมเคลียร์ฝ้าจางลงภายใน
ใช่
14 วันให้ 4 หลอดและแถมวิตามินซีตัวนี้เป็นซีรั่มไปอีก 4 หลอดใหญ่คุณผู้ชมรีบโทรให้ทันกันแล้วกันเฉพาะรายการนี้เท่านั้น 990 บาทค่ะ
เป็นคนมีปัญหาเรื่องฝ้ากระค่ะ เมื่อก่อนก็ไม่สนใจอะไรนะคะ เพื่อนบอกช่วงนี้หน้าหมองคล้ำมีฝ้ามีกระเต็มเลย มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นปัญหาที่กวนใจเรา เพื่อนๆก็แนะนำว่ามีครีมของยันฮีซึ่งใช้ดี ก็เลยลองใช้ พอได้ใช้อะค่ะ ความรู้สึกแรกคือผิวหน้าดีขึ้น ฝ้ากระจางลง ปัญหารอยหมองคล้ำก็หายไปด้วยอะค่ะ ก็เลยคิดว่าจะใช้ครีมตัวนี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะ
5 นาทีสุดท้ายไม่รู้แหละคุณผู้ชมบอกแล้วว่านี่รายการสดนะคะ อยากได้แค่ 999 บาท ครีมยันฮีนะ หมายถึงครีมจากโรงพยาบาลยันฮีแท้ๆนะคะ วันนี้รายการแม่อ้วนเอามาจัดโปรโมชั่นให้คุณแล้วค่ะ ซื้อ 4 ฟรี 4 4 แรกเนี่ยเป็นครีมเคลียร์ฝ้าเมล่าครีมนะคะ เอาไปเลย 4 หลอดใช้ยาวๆ 4 เดือน และแถมคู่กันคุณไม่ต้องไปซื้อเลย วิตามินซีที่เป็นเซรั่มใสมาให้คุณทาหน้าได้เช้าเย็นเลยนะคะ ให้ไปอีก 4 หลอดฟรีๆทั้งหมดเนี้ยกี่พันไม่รู้จ่ายแค่ 990 บาทเท่านั้นรีบโทรให้ทันค่ะ
มีปัญหาเรื่องฝ้า เชิญมาปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังที่โรงพยาบาลยันฮี ยันฮีเมลาครีม ผลิตภัณฑ์ทาฝ้า ช่วยให้ฝ้าแลดูจางลง เห็นผลอย่างชัดเจนและมั่นใจ พร้อมช่วยบำรุงผิวให้ดูกระจ่างใส เป็นฝ้าใช้ยันฮีเมลาครีม
โปปังต้องรีบ กลับเข้ามานะคะ
ค่ะ ต้องรีบแล้วคุณผู้ชม
ต้องรีบแล้วนะคะ
ออกไป 51 เซตเฉยได้ยังไงเนี่ย
ต้องรีบจริงๆนะคะเพราะบอกเลยว่าจริงๆแล้วหลายๆคนเนี่ยอาจจะแบบว่าเอ้ยมีฝ้ามีกระแล้วก็เอ้ยปล่อยมันคือรักษายังไงก็ไม่หายหรือทำยังไงก็ไม่หาย
ค่ะ อืม ค่ะ
หรือบางคนเนี่ยที่เกิดว่าไปใช้วิธีการผิดประเภท
อ๋อ
ที่ทำให้เกิดอันตรายเกิดฝ้าถาวรเกิดโรคด่างขาวเกิดหน้าเหี่ยวหน้าแห้งหน้าหย่อนหน้ายานหน้าดำ
ค่ะ ค่ะ ว้า โอ้
หน้าด่างไปหมดเลยนะคะณตอนนี้คุณฟังพี่อ้วนนะคะพี่อ้วนเนี่ยอยู่วงการตรงนี้มาเกิน30
ว้าย ค่ะ
ปีแล้วนะคะเกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามเพราะฉะนั้น
อืม ทำมาตลอด
ถ้าตัวยันฮีครีมเคลียร์ฝ้าตัวนี้ไม่ดีจริงนะคะพี่อ้วนไม่พูดถึงนะเพราะมันหมายถึงชื่อเสียงของเราด้วยแต่ว่า
ค่ะ อ๋อ ค่ะ เนาะ ใช่
ตัวนี้เราเรียนรู้มาเลยนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสมมติว่าอย่างดาราฮอลลีวูดต่างๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเขามีกระมีฝ้าเขาอยากให้หายเร็วๆ
ค่ะ อืม ค่ะ เขาทำไงคะ
เขาก็จะใช้ตัวทานซามีนฉีดเข้าไปบริเวณจุดนั้นนะ
ฉีดเลยเหรอ
ฉีดเข้าไปค่ะแต่ว่ามันจะต้องอยู่ในการควบคุมของแพทย์เท่านั้นนะครับ
อ๋อ อ๋อโรงพยาบาลทำให้
แต่ว่าค่าใช้จ่ายค่ารักษาบอกเลยว่าการฉีดครั้งหนึ่งเนี่ยของดาราฮอลลีวูดครั้งหนึ่งเป็นแสนๆบาทต่อกระ1เม็ดนะ
ค่ะ เม็ดเดียว
ต่อกระ1เม็ดเป็นแสนๆบาทแต่ว่าณตอนนี้นะคะ
<laughs> ค่ะ
คุณใช้ตัวเคลียร์ฝ้าลดกระฝ้าตัวเดียวกันตัวยาตัวเดียวกันแต่คุณจ่ายแค่หลักร้อยนะคะ990
เนี่ยเหรอ
บาทใช้ได้ถึง4 เดือนแล้วก็ผลลัพธ์เนี่ยมันเท่ากับที่ดาราฮอลลีวูดเขาใช้กัน
ค่ะ
คุณไม่รีบสั่งตอนนี้คุณบอกเลยนะว่าคุณจะพลาดเลยนะคะมันถูกมากๆจริงๆแล้วก็
อืม ใช่
ตัวอันตรายนะคะบอกเลยว่ายาอันตรายเราก็บอกแล้วว่ามันเป็นสารอันตราย
ค่ะ เนี่ย
ถ้าเกิดว่าไม่ใช่สารอันตรายอย.
ค่ะ
เขาคงอนุญาตให้ใช้อ่ะ
ใช่ใช่ใช่ก็จะได้ทาหน้ากันทั่วไปไงแต่อันเนี้ยคือที่ทั่วไปเนี่ยคือไม่รู้ใครควบคุมไม่มีใครควบคุมเลยกวนกันเองแล้วก็มาขายตามตลาดเราไปซื้อมาเราก็เรียกว่าครีมสาวโรงงานบ้างละอะไรบ้างละจริงๆแล้วไม่ได้อยากจะเรียกอย่างนั้นเลยนะแต่ว่าพอมันหาซื้อง่ายเนาะเราก็แบบว่าตามตลาดมีแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยคุณผู้ชมตอนแรกเห็นผลว่าหน้าขาวดีแต่พอตากแดดไปขี่มอเตอร์ไซค์ไปทำงานเอ้ากลายเป็นฝ้าปื้นใหญ่กว่าเดิม
ใช่ กวนกันหลังบ้าน มันแดง
ไม่รู้ทำไมเป็นอย่างนั้นคือสารอะไรก็ไม่รู้ใส่เข้าไปกัดหน้าใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่อยากเสียโฉมแบบนี้เอาอะไรที่มั่นใจดีกว่าอย.รับรองแล้วและนี่คือมาตรฐานของโรงพยาบาลอย่างที่แม่อ้วนบอกว่าสารสกัดที่ใช้เข้าไปเนี่ยเป็นอะไรที่โรงพยาบาลเท่านั้นเขาถึงจะใช้ดูแลคนไข้ใช่ไหมคะทาหน้าได้อย่างปลอดภัยที่บ้านคุณคือไม่ต้องกังวลเลยอะ
ใช่ คือพวกสารอันตรายพวกนี้เวลาทาไปเสร็จปุ๊บนะมันจะบางมันจะใสเร็วแต่ในขณะเดียวกันมันจะบางๆแสบๆแดงๆแล้วก็บางทีโดนน้ำยังไม่ได้เลยนะ
ค่ะ อืม ค่ะอือหือ
แต่ถ้าเกิดว่าโดนน้ำไม่ได้เจอโทรศัพท์มือถือเจอแสงไฟเจอแสงแดดนี่หน้าพังทีเดียวเลยนะแล้วตอนนี้ยันฮีเราก็ยอมรับนะคะว่าเขาเป็นครีมที่ขายดีที่สุดในเอเชียเกี่ยวกับเรื่องครีมทาฝ้าตัวนี้
โอ้ ค่ะ อืม ค่ะ โอ้โหนี่คือถ้าเข้าไปในโรงพยาบาลเนี่ยคือคุณผู้ชมคงมั่นใจแล้วก็หยิบทุกอย่างบนเชลฟ์เลยนะเพราะคุณรู้ว่าอันเนี้ยของโรงพยาบาลปลอดภัยชัวร์คุณก็จะหยิบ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 ลงตะกร้ามาน่าจะสัก
ขายดีมาก ใช่
5,000 มั้ง
แต่ของเราถูกกว่านะ
<laughs> ค่ะ
ของเราถูกกว่าจริงๆมีของแถมด้วยแล้วก็ส่งฟรีถึงบ้านไม่ต้องขับรถไปด้วยนะคะแล้วก็เห็นผลจริงๆ14 วันนะคะก็สามารถรีบโทรเลย 8179999นะคะ
เนาะ ใช่ อืม ค่ะ โอ้ ค่ะ โอ้ ค่ะ
แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยดาราผู้ชายหลายคนในประเทศไทยนี่เขาใช้กันเยอะนะ
อุ๊ย อันนี้เราขอแอบล้วงลึกเลยได้ไหมเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่าดาราผู้ชายเนี่ยคืออุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย <laughs> เปิดเผยหน้าแล้วคือเอาตรงๆนะคะอย่างพี่ยิ่งยงอะไรอย่างเงี้ยถ้าจะบอกว่าให้เขามาหาเอาเองว่าจะต้องไปเคาน์เตอร์แบรนด์ไหนเนี่ยยังว่าผู้ชายอะเนาะคงไม่รู้ลึกอะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้องใช้อะไรเอาของโรงพยาบาลแล้วกันง่ายดี
ใช่เขาจะไปโรงพยาบาลกันหมดแล้วก็
อืม
โรงพยาบาลนะตอนนี้นะที่หลายๆคนเชื่อใจก็คือยันฮีนั่นเองนะคะเป็นโรง่พยาบาลผิวหนัง
ค่ะ ใช อืม
ซึ่งมีชื่อเสียงมานานหลายสิบปีแล้วคือไม่ใช่แค่นี้นะหลายๆคนใช้กันเยอะไม่ว่าคุณจะเป็นดาราเป็นพ่อค้าเป็นแม่ค้าอยู่หน้าเตาอยู่หน้าเขียงหมูอยู่หน้าผักหรือสาวโรงงานหรือว่าสาวไฮโซดาราคุณใช้ได้เลย
ค่ะอืม ค่ะ <laughs> ใช่ ค่ะ ก็เป็นฝ้ากันหมดอะเนาะ
มันเป็นฝ้ากันหมด
ใช่
เนี่ยเชื่อไหมว่ามีดาราผู้หญิงคนหนึ่งนะคนนี้ไงอย่าเอ่ยชื่อเขานะ
ค่ะ คนไหนคะ อ๋อเหรอ
ก็นี่ไงใช้คนนี้ใช้
<laughs> รายการสดเราเมาได้
พอใช้เสร็จปุ๊บเนี่ยกะฝ้าเขาก็จางลงจนกระทั่งเราไปถ่ายละครกับเขาเขาก็บอกว่าเราก็ถามเขาบอกว่า
เหรอฮะ เหรอ อ้าว
เอ้ยหน้าดีขึ้นนะช่างแต่งหน้าก็ทักเขาว่าหน้าดีนะดีแล้วก็จะมาอวดพี่อ้วนหน้าหนูดีไหมหน้าหนูดีไหมเราก็บอกว่าหน้าเขาดีขึ้นนะเราก็ถามเขาว่าใช้อะไรเขาก็บอกเลยว่า
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ ฮะ
ยันฮีแต่เขาไม่ให้พูดนะว่าเพราะเขาไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์เขาไปซื้อใช้จริงแล้วก็นะตอนนี้คนที่เห็นหน้าเขาเนี่ยดาราในวงการซื้อตามกันเพียบเลยไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่คุณมีผิวเป็นเหมือนคนไทยทั่วๆไป
อ๋อ ค่ะ โอ้ ค่ะ อ่ะฮะ
พ่อค้าแม่ค้าดาราไฮโซคนมีตังรู้ไหมว่าคนเคยใช้ครีมทาฝ้ากระปุกละ 30,000 จากต่างประเทศปัจจุบันนะ
เหรอคะ
หันมาใช้ยันฮีครีมลดฝ้ากันหมดทั้งประเทศเลยตอนนี้
โอ้โหก็จะไปซื้อจากต่างประเทศทำไม1 นาทีสุดท้ายคุณโทรสั่งได้เลยเดี๋ยวแยมจะยกขึ้นมาอ่านให้อีกเพราะว่าเดี๋ยวจะบอกไม่ครบเขาบอกว่าโรงพยาบาลยันฮีเนี่ยเป็น top five ของโรงพยาบาลที่ดีที่สุดในกรุงเทพนะคะจัดอันดับโดย The Tiger นะคะเว็บไซต์ชื่อดังแล้วก็ยังได้รับรางวัล Reader Digest Gold Award โรงพยาบาลที่น่าเชื่อถือที่สุดในเอเชียเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะได้รับไปทาหน้าวันนี้เนี่ยนะคะเขาเขียนบนกล่องกล้าการันตีว่าสุดยอดครีมทาฝ้าจางใน 14 วันออกไปแล้ว 64 เซต
ใช่เยอะมาก
ช้าไม่ได้นะคะวันนี้ได้รับไปเลย4หลอดแล้วก็แถมให้อีก 4 หลอดกับเซรั่มวิตามินซีหน้าใสอันนี้ 95% มั่นใจแล้วก็ ชอบมากๆวันนี้คุณผู้ชมทาได้ 4 เดือนจ่ายไม่ถึงพันแค่999 บาท
4 เดือนบอกเลยว่ามันเป็นการที่ยกโรงพยาบาลยันฮีมาดูแลผิวคุณที่บ้านเลย
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้ว
คุณไม่ต้องไปแล้วถ้าเกิดมีใครถามก็บอกอ๋อคุณหมอที่ยันฮีดูแลให้
ค่ะเอ้ยดูดี
คุณหมอที่ยันฮีดูแลให้เพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นทีมแพทย์ที่มีประสบการณ์ทางด้านผิวหนังแล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญจริงๆนะคะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะอือฮึ
ไม่ใช่ตาสีตาสาไปซื้อครีมที่สี่แยกวัดตึกมากิโลนึง200แล้วมากวนป้ายใส่กระปุกเองไม่ใช่
จริง เนาะ
พูดให้ฟังนะว่าอย่างนั้นนะดีไม่ดีแพงกว่าอย่างนี้ด้วยแล้วก็บอกเลยว่าอันตรายมากๆเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอยากจะหน้ากระจ่างใสนะคะกระฝ้าลดลงภายใน
อ๋อ ค่ะ
14 วันนะคะแต่พี่บอกเลยว่าหลายคนก็บอกแล้วว่าไม่ถึง
ค่ะ อืม
14 วันก็เห็นผลแล้วนะคะพี่บอกเลยว่านับเลย
ค่ะ ใช่
7 6 5 4 3 2 1 รอความสวยเลยค่ะเพราะฉะนั้นรีบโทรเลยตอนนี้นะคะ 028179999 กระฝ้าคุณจะจางหายไปอย่างที่คุณต้องการค่ะ
ค่ะ ค่ะ 990 บาทเท่านั้นรีบโทรนะคะวันนี้เราสองคนไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ